ยิงแอดขายประกันสุขภาพแบบละเอียด วันนี้นะครับอยากให้ทุกคนดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับใครที่ขายประกันนะครับ วันนี้ผมจะมายิงแอดโชว์เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าผมคิดอย่างไรทำอย่างไร เดี๋ยวจะอธิบายให้ทั้งหมดนะครับ ก็ก่อนไปดูก็ฝากกดติดตามรับชมนะครับ กด subscribe นะ ให้กำลังใจกันนะครับป่าและนี่ก็คือเพจนะครับที่ผมจะใช้ยิงแอด แล้วก็เป็นโพสต์นี้นะครับ นี่นะครับ ที่ผมใช้ยิงแอดนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันถ้าจะให้ดีนะครับเพื่อนๆ จะต้องมียอด engagement มาอยู่บ้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ ห้าสิบเจ็ด คน แค่นี้ก็เพียงพอนะครับ วิธีการยิงมีส่วนร่วมอะไรต่างๆ ผมได้อัดคลิปทำ YouTube ไว้ให้แล้วในคลิปก่อนๆนะ ลองไล่ดูกันนะครับ โอเคมา จริงๆผมได้อัดคลิปก่อนหน้านี้เนาะ แล้วคราวนี้มันนานเกินแล้วก็มันจะยืดเยื้อนะครับ ก็เลยทำใหม่นะ เดี๋ยวอธิบายให้อ่ะมาถึงตรงนี้ปั๊บ เราก็ใส่ข้อความสุขภาพนะครับ แล้วก็ใส่ยิงข้อความไหนแล้วก็ใส่อย่างนั้นเนาะ จากตรงนั้นอันนี้รอบนี้ผมใช้การ ซี บี โอ นะครับ ก็คือ Advantage Plus นะครับ ก็คือจะใส่งบประมาณหน้าแคมเปญไว้ง่ายนะครับ แล้วก็งบประมาณต่อวันนะครับ ผมใส่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ผมยิงแอดแค่วันละแคมเปญละ ร้อยถึงสองร้อย เท่านั้นนะครับ ผมเคยอัดงบนะครับ ยิงแอดเลยนะครับ พันสองพันนะครับ ปรากฏว่าเจ๊งครับทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่พอผมมาใส่น้อยๆเนี่ย ปรากฏว่ามัน work มากเลยทุกคน ไม่รู้นะ ลองไปปรับใช้ดูนะ แล้วก็กดถัดไปมันก็จะมาสู่หน้านี้เนาะ มาสู่ชุดโฆษณาก็คือผมก็ใส่กลุ่มเป้าหมายนะครับตรงนี้คือแคมเปญนะครับ แคมเปญก็คือ อยากยิงนะครับ เพื่ออะไรนะครับ ให้บอกแคมเปญ อยากให้ลูกค้าทำอะไร บอกแคมเปญนะครับโอเคนะ ข้อความนี้นะ อยากยิงไปถึงใครก็ให้บอกชุดโฆษณานะครับ อ่ามาถึงนี่ปั๊บอ่าตรงนี้เนาะแอปรับส่งข้อความเลือกถ้าใครมีหลายเพจก็ติ๊กดูเพจดีๆนะนะนะครับ ตรงนี้มันจะมีอยู่ติ๊กอันนึงนะครับใช้กลุ่มเป้าหมายแบบเดิมนะครับมันก็จะมาตำแหน่งอ่ะผมอธิบายตำแหน่งก่อน คือถ้าผมมีถ้าผมใช้เงินจำนวนเยอะๆผมก็ใส่ไทยอย่างเดียวก็ได้แต่เงินผมแค่ ร้อย กว่าบาท นะครับ ต่อวันมัน มันเหมือนยิงแอดลงทะเลครับทุกคน แต่อันนี้คือการที่ผมใส่จังหวัดนี้คือปั๊บผมสร้างบ่อปลาของตนเองประมาณว่าโทษทีนะกูจะยิงแค่นี้แหละนะครับ จะยิงแค่นี้แหละนะครับกรอบของตนเองเราต้องประมาณการนะครับ คราวนี้เราก็ใส่เป็นจังหวัดและเป็นเมืองด้วยนะครับ เพราะการใส่เป็นเมืองมันจะทำให้เรากำหนดระยะกิโลเมตรได้นะครับสูงสุดก็คือแปดสิบโลด้วยกันเนาะ ซึ่งทำไมผมใส่จังหวัดเหล่านี้เพราะว่า หนึ่งผมขายประกันสุขภาพ ประกันสุขภาพคือเอาง่ายๆคือ ขายประกันเพื่อเขาจะไปนอนโรงพยาบาลเอกชนถูกต้องไหมครับ คราวนี้โรงพยาบาลเอกชนส่วนใหญ่มันมีที่ไหนบ้างล่ะ นะครับมันก็จะต้องเป็นเมืองใหญ่ๆใช่ไหมครับที่มีหลายๆโรงพยาบาลนะครับอย่างบ้านผมนะอยู่เชียงใหม่นะ โอ้มีเป็นสิบกว่าโรงพยาบาลนะครับเอกชนนะครับ ดังนั้น ยิ่งกรุงเทพนี่โอ้ทุกตอกซอกซอยมั้งนะครับก็มีเยอะแยะมากมายผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับพอนะครับ เพื่อ อ่าให้มันได้กลุ่มเป้าหมายสักประมาณนี้นะครับคราวนี้อายุนะครับ ก็ ใส่กรอบอายุประมาณนี้นะครับ เพศก็แนะนำให้ใส่ทุกทุกเพศนะครับ ผู้ชายแล้วก็ขายได้นะครับประกันเนาะ อ่าคราวนี้กำหนดกลุ่มเป้าหมายอันนี้ผมก็ใส่กลุ่มเป้าหมายที่ คนมีโอกาสซื้อ แค่นั้นเองนะ ถามว่าคนมีโอกาสซื้อคือใคร นะครับ ผมว่าคนที่ซื้อประกันสุขภาพต้องเป็นคนที่มีตังค์ เออเป็นคนที่มีตังค์ เป็นคนที่อ่า ต้องมีฐานะหน่อยเพราะว่า ถ้าเงินเดือนสัก เงินเดือน ง่ายๆสักสองหมื่นขึ้นไปนะครับสักสองหมื่นขึ้นไปนะ น่าจะพอมีตังค์ซื้อประกันสุขภาพได้บ้าง นะครับ ผมก็มองว่าแล้วเขาคนนั้น เขาใช้ชีวิตอย่างไร ผมก็คิดว่าเขาต้องสนใจบ้านอสังหาริมทรัพย์ เขาต้องอาจจะทำงานรับราชการ นะครับ เขาอาจจะ ดูที่พักด้วย Agoda ดูตั๋วเครื่องบินด้วย Air Asia สนใจรถยนต์ แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอเนาะ ก็แล้วแต่แต่ละคนสมมุติเราขายประกันมรดกมันก็ไปอีกแบบหนึ่ง เราขายประกันอะไรก็แล้วแต่นะครับว่าไปอีกแบบหนึ่งเนาะ ตอนนี้ผมก็ ใส่ตรงที่ไม่รวมด้วยก็คือข้อมูล ที่กำลังศึกษานะครับก็คือกำลังศึกษาระดับมัธยมศึกษากับไม่ระบุเพราะ เราต้องการจะกรองผีเนาะ คราวนี้ภาษาอีกนะครับต่อไปภาษานะ อ่ะภาษาไทยอ่ะใส่ไปนะครับ ภาษาอังกฤษบางทีคนไทยเราใช้ Facebook หน้าจอภาษาอังกฤษก็มีนะ เราจะได้ไม่ได้ตกหล่นเนาะ อ่ะโอเคนะ คราวนี้จะบันทึกก็ได้หรือไม่บันทึกก็แล้วแต่นะครับ การจัดวางนะครับ ผมจะใช้การจัดวางแบบอัตโนมัตินะครับ หลายคนมองว่าโอ้มันมี Instagram มันมีอะไรด้วยนะ มันมี Marketplace ที่มีโอกาสที่ผีจะทักเยอะมาก คำถามมันก็คือว่า Facebook เขาใช้อะไรเป็นตัวกำหนด ในการ จ่ายโฆษณาไปกับตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง เขาใช้ เอ ไอ ใช่ไหมครับ ในระยะแรกๆนะครับ อันนี้คือถ้าเราใส่แบบ Advantage Plus นะ ในระยะแรกๆ Facebook จะกระจายไปทุกตำแหน่งเลย ตุ๊ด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 ทั่วหมดหมด เสร็จปุ๊บ Facebook จะวัดผลว่า ตำแหน่งไหนที่คนดูเยอะที่สุด ก็คือฟีด มันก็จะเอาจากที่มันกระจายมันก็จะลิฟต์คืนมา แสดงที่ตำแหน่งที่มันเห็นผลลัพธ์เยอะที่สุด เท่านั้น นะครับ แต่เมื่อไหร่บางสินค้านะครับ ไปอยู่ในจุดอื่นแล้วบางทีมันก็อาจจะ มีลูกค้าเห็นแล้วก็ทักเข้ามา เราจะพลาดทันทีนะครับ ดังนั้นเราใส่ตำแหน่งการจัดวางแบบ Advantage Plus ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วเราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ โฆษณา อันนี้ผมก็จะไม่ใช้นะครับ ผมก็จะ โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาเลือกโพสต์นะ แป๊บหนึ่งนะครับ เออ อันนี้แหละ โพสต์นี่แหละใช่ไหม ให้มียอด engagement อยู่บ้างนะทุกคน มันจะดีนะครับ มันเหมือนมีคนมาดูร้านเราเยอะนะครับ ถ้ามีคนมาดูร้านเราน้อยอ่ะ บางทีมัน มันไม่ค่อยน่าสนใจเนาะ อันนี้ผมก็ติ๊กออกนะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สร้างใหม่ ผมก็วิธีผมจะสอนนะครับ ก็คือเราก็ต้องมันเหมือนกึ่ง กึ่งอัตโนมัติเนาะ ก็ใช้แก้ไขเลยนะครับ สวัสดีนะผมสวัสดีแค่นี้นะครับ อ่า ผมจะใส่ว่า เพจบ้านประกัน ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ อ่า ผมจะใส่อีโมจิหน่อย อีโมจิมันแชทเนี่ยมันมีผลเป็นอย่างยิ่งนะ นะครับทำให้คนแชทคุยกับเราแล้วรู้สึก คลายเครียดเนาะ อ่ะ กระตุ้น อ่ะโทรอ่ะอยากโทรก็โทรนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ อ่ะคำถามที่หนึ่งอ่ะ ผมก็จะตั้งไว้ว่าสนใจประกันสุขภาพ อ่า โอเคทุกคน อันนี้มันก็จะมาขึ้นมาตรงนี้ แล้วพออันนี้ปั๊บ มันก็จะกดมีเด้งอ่ะทุกคนนึกออกไหมครับ มันก็จะกดมาเลยนะครับ พอกดปุ๊บ อ่า ผมก็จะตอบด้วยยินดีครับ ก็หวังว่านะครับ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ อันนี้ โอ บี เอส ผมไม่รู้นะ มันอัดถึงตรงไหนแล้วมันสต็อปไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ